พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กษัตริย์พเนจร สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นภาพของการปรนนิบัติรับใช้ของพระเยซูที่เริ่มต้นโดยการทรงเรียกสาวกของพระองค์นะครับเรียกชาวประมงให้มาเป็นสาวกของพระองค์เราจะมาศึกษาร่วมกันมาดูรายละเอียดว่าในพระคำของพระเจ้าได้สอนเราและมีบทเรียนอะไรที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราในการปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้ที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับมาจากพระกิตติคุณมัทธิวบทที่4ข้อ18ถึงข้อที่25นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อ18ถึงข้อที่25มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายของเขากำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า จงตามเรามา และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา เขาจึงละทิ้งแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไป ก็ทรงเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีผู้เป็นบิดา พระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขา พวกเขาจึงละทิ้งเรือและลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันที พระเยซูได้เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลีทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขา ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และทรงรักษาบรรดาโรคภัยไข้เจ็บของชาวเมืองให้หาย กิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรีย พวกเขาจึงพาคนทั้งหลายที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ พวกที่เจ็บปวดทรมานพวกที่ถูกผีเข้าพวกที่เป็นลมบ้าหมูและเป็นอัมพาตมาหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หาย และมีมหาชนติดตามพระองค์ซึ่งมาจากแคว้นกาลิลีแคว้นทศบุรีกรุงเยรูซาเล็มแคว้นยูเดียและแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออก คุณผู้ฟังครับผมจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในพระกิตติคุณมาระโกบทที่1นะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเพราะว่าในพระกิตติคุณมัทธิวนี้ที่เราได้อ่านผ่านไปการที่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกชาวประมง4คนให้มาเป็นสาวกของพระองค์นั้นซึ่งเหตุการณ์เดียวกันนี้นะครับในมาระโกได้เพิ่มเติมรายละเอียดการท้าทายการทรงเรียกของพระเจ้าที่มีต่อ ชาวประมง4คนนี้ขึ้นมาซึ่งผมเชื่อว่าเราทุกคนคุ้นเคยและก็จดจำวลีที่พระเยซูคริสต์ตรัสในการเรียกชาวประมงนี้นะครับที่พระองค์ตรัสว่า จงตามเรามาเราจะตั้งพวกท่านให้เป็นผู้หาคนเหมือนหาปลา ดังนั้นเพื่อความเชื่อมโยงของเรื่องราวเดียวกันนี้ให้มีความชัดเจนละเอียดมากขึ้นผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเลยนะครับมาระโกบทที่1ข้อที่16ถึงข้อที่20มีใจความว่า ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นชาวประมง2คนคือซีโมนและอันดรูน้องของซีโมนกำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า จงตามเรามา เราจะตั้งพวกท่านให้เป็นผู้หาคนเหมือนหาปลา พวกเขาก็ละแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็ทอดพระเนตรเห็นยากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือพระองค์ทรงเรียกพวกเขาทันทีพวกเขาจึงละเสเบดีผู้เป็นบิดาไว้ที่เรือกับพวกลูกจ้างแล้วตามพระองค์ไป คุณผู้ฟังครับนี่คือพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไป ซึ่งผมจะขอบรรยายคร่าวๆอย่างนี้ว่าที่ทะเลสาบกาลิลีนั้นถือได้ว่าเป็นทะเลสาบที่สวยงามที่อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนะครับ โดยมีพื้นที่ขนาดยาวประมาณ13ไมล์และกว้าง6ไมล์ทางทิศตะวันออกที่ราบสูงโกลานหรือที่เราเคยได้ยินบ่อยๆว่ากาดาราก็ทอดยาวโดยมีเนินเขาสูงๆแบบเดียวกันตลอดชายฝั่งฟากตะวันตก ซึ่งน้ำในทะเลสาบนี้นะครับก็จะไหลมาจากแม่น้ำจอร์แดนมาเก็บไว้ที่ทะเลสาบแห่งนี้ด้วยนะครับ การทรงเรียกของพระเยซูนั้นพระองค์เรียกด้วยถ้อยคำที่บอกว่าจงตามเรามาเถิด หากเราต้องการอยากจะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เราก็ต้องตอบสนองในการทรงเรียกของพระเยซูคือลุกขึ้นตามพระเยซูและนอกจากนั้นพระเยซูได้ใช้วลีที่บอกว่าเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้จับคนดังจับปลาให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา แน่นอนครับเราก็จะกระทำภารกิจของพระเจ้าในการนำคนมาหาพระเยซูคริสต์นำคนมารู้จักกับพระเยซูคริสต์เหมือนที่พระเยซูได้ท้าทายได้เรียกพวกชาวประมงชุดแรกนี้แบบนี้นะครับ ซึ่งในพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าเมื่อพระเยซูทรงเรียกเขาว่าจงตามเรามาเถิดพระคัมภีร์บันทึกว่าพวกเขาทั้งสองก็ได้ละอวนทิ้งไว้ตามพระองค์ไปทันที คำว่าทันทีในที่นี้นะครับก็มีความหมายว่าในทันทีทันใดคือไม่เอาอะไรแล้วนะครับลุกขึ้นแล้วก็ไปเลย คุณผู้ฟังครับน่าสนใจที่พระดำรัสแรกของพระเยซูและพระดำรัสสุดท้ายของพระเยซูที่พระองค์ตรัสกับเปโตรนั่นก็คือจงตามเรามาเถิดซึ่งในที่นี้ก็อยู่ในพระธรรมตอนที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับและอีกตอนหนึ่งที่พระองค์ตรัสคำว่าจงตามเรามาก็อยู่ในยอห์นบทที่21นะครับในข้อที่21และข้อที่22ซึ่งได้กล่าวบันทึกไว้ว่า เมื่อเปโตรเห็นสาวกคนนั้นจึงทูลถามพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าเราอยากให้เขาอยู่จนกว่าเราจะมามันเกี่ยวอะไรกับท่าน จงตามเรามาเถิด คุณผู้ฟังครับแก่นแท้ของการเป็นสาวกของพระเยซูนั้นก็คือเราจะไม่สงสัยอะไรในพระประสงค์ในวิธีการของพระองค์แต่เราจะมีความเชื่อและปฏิบัติตามเมื่อพระเยซูเรียกเราว่าจงตามเรามาเราก็จะตามพระองค์ไปแบบที่พระองค์ทรงเรียกนั้นตอบสนองทันทีที่เราจะไม่มีความสงสัยในสิ่งใดนะครับ และหลังจากที่เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกซีโมนเรียกแอนดรูแล้วนะครับพระองค์ก็ได้เรียกพี่น้องอีกสองคนคือยากอบแล้วก็ยอนนะครับซึ่งยอนท่านนี้ก็ต่อมาเป็นยอนที่เป็นอัครสาวกของพระเยซูนั่นเองนะครับ ซึ่ง ภาพของการทรงเรียกชายหนุ่มกำยำล่ำสันที่ขยันประกอบอาชีพทำมาหากินอยู่แบบนี้เราเห็นว่ากำลังสื่ออะไรกับเราบ้างนะครับเราจะได้บทเรียนว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ต้องการจะเรียกธรรมาจารย์เรียกปุโรหิตเรียกฟาริสีที่มีความรู้ที่จบในการศึกษาเรื่องพระบัญญัติในพระคำของพระเจ้าอย่างช่ำชองนะครับพระองค์เรียกแค่คนที่ตอบสนองแค่คนที่เชื่อพระองค์และเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรพิเศษมากไปกว่าใครในสังคมเวลานั้นซึ่งผมอาจจะกล่าวง่ายๆอย่างนี้ว่าที่พระเยซูคริสต์เรียกสามัญชนคนหนุ่มที่ประกอบสัมมาอาชีพทั้งหลายในพื้นที่นั้นให้มาเป็นสาวกของพระองค์เป็นสิทธิพิเศษของพระเจ้าพวกเขาไม่ได้จบปริญญาตรีไม่ได้เป็น ผู้ที่มียศมีอำนาจในพระวิหารไม่ได้เป็นศาสนาจารย์ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์อะไรมากมายเลยไม่มีบทบาทไม่มีตำแหน่งไม่มีตระกูลที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือไม่มีความสำคัญอะไรเกี่ยวข้องกับทางศาสนาเกี่ยวข้องกับความเชื่อของชาวยิวเลยเขาเป็นชาวยิวธรรมดาทำมาหากินเป็นชาวบ้านธรรมดาดังนั้นขอบคุณพระเจ้าการทรงเรียกของพระเจ้าจึงมีต่อทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆมนุษย์ใส่หัวโขนให้แก่กันและกันแล้วก็ยกย่องกันขึ้นซึ่งเราจะไม่นำเรื่องนี้มากล่าวถึงในที่นี่นะครับการที่พระเยซูคริสต์เรียกสามัญชนคนหนุ่มเหล่านี้เพื่อรับใช้พระเจ้านั้นพระองค์ทรงรู้ว่าการรับใช้พันธกิจของพระองค์ข้างหน้าที่เด็กหนุ่มเหล่านี้สาวกเหล่านี้จะต้องพบเจอกับพระองค์นั้นมีความท้าทายมีความโหดร้ายและมีสิ่งที่จะต้องการความเชื่อการเชื่อฟังอย่างมากและการเสียสละจากคนเหล่านี้ซึ่งแน่นอนครับพระเยซูรู้ล่วงหน้าทั้งหมดดังนั้นถือว่าเป็นเกียรติสำหรับคนเหล่านี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับพวกเขาที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้ปรนนิบัติรับใช้และติดตามพระองค์นะครับซึ่งแน่นอนครับชายหนุ่มชาวกาลิลีที่ถ่อมใจเหล่านี้เขาคงจะไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าที่เขาจะเจอนั้นจะเป็นพระพรจะเป็นการข่มเหงหนักหนาแค่ไหนแต่สิ่งที่เราเห็นในทันทีที่เขาตอบสนองการทรงเรียกของพระเยซูนั้นพวกเขากลับใจมาเชื่อพระเยซูคริสต์ทันทีติดตามพระองค์ไปทันทีแล้วเขาเปลี่ยนทิ้งวิถีชีวิตเดิมของพวกเขาทิ้งทั้งหมดเขาทิ้งครอบครัวทิ้งสิ่งที่เขาผูกพันอยู่ทิ้งการประกอบสัมมาอาชีพเพื่อที่จะติดตามพระเยซู ภาพตัวอย่างนี้ขอให้เป็นบทเรียนสำหรับเราว่าถ้าเรารักที่จะติดตามพระเยซูตอบสนองพระเยซูอย่าเห็นแก่อามิสสินจ้างอย่าเห็นแก่สิ่งที่เรามีอยู่เสียดายสิ่งที่เรามีอยู่แสวงหาสิ่งต่างๆจากการติดตามพระเยซูภาพของการอุทิศถวายตัวให้กับพระเจ้าของสาวกทั้ง4คนในช่วงแรกนี้จะเป็นสิ่งที่เตือนเราว่าพระเยซูคริสต์เรียกเราและเราควรที่จะตอบสนองหันหลังให้กับทุกสิ่งที่ผูกมัดเราอยู่ติดตามพระเยซูไปด้วยความเชื่อทั้งๆที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะได้รับพระพรแบบใดจะได้รับการข่มเหงจะพบกับปัญหาอะไรเราก็พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์เมื่อเรียกสาวก4คนแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จดำเนินไปทั่วแคว้นกาลิลีทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขาและประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างของชาวเมืองให้หายนะครับ ซึ่งข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้ประกาศนั้นก็คือเรื่องการที่กษัตริย์ผู้นั้นได้เสด็จมาแล้วและพระองค์จะรื้อฟื้นอาณาจักรของอิสราเอลขึ้นมาภายใต้การทรงนำของพระเจ้าถ้าพวกเขายอมกลับใจจากวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยบาปหนาต่างๆของพวกเขา แต่น่าเศร้าใจนะครับที่เราเห็นว่าพวกเขาไม่ยอมกลับใจ ดังนั้นภาพของการปรนนิบัติรับใช้สาธารณชนของพระเยซูนั้นมีภาพของการเทศนาการสั่งสอนการให้การช่วยเหลือการเลี้ยงดูและการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของประชาชนเหล่านั้นเราจะเห็นมุมมองสองเรื่องนะครับในการรักษาโรคของพระเยซูการปลดปล่อยพวกเขาประการแรกเป็นเพราะว่าพระเจ้านั้นมีพระทัยที่เปี่ยมด้วยความรักพระเมตตากรุณาที่อยากจะช่วยพวกเขาในยามที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือในยามที่พวกเขาทุกข์ยากจากโรคร้ายต่างๆนะครับและอีกประการหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเป็นหมายสำคัญที่พระองค์ต้องการอยากจะรับรองพระองค์เองในการเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าส่งมาเป็นกษัตริย์ที่พวกเขารอคอยเป็นพระเมสสิยาอยากจะยืนยันพระองค์ต่อหน้าบรรดาประชาชนที่ขี้สงสัยและขาดความเชื่อเหล่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับแน่นอนว่าเมื่อพระองค์ได้ประกาศและก็ทำหมายสำคัญหลายอย่างก็จะมีคนจำนวนมากติดตามพระองค์ซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้ใช้คำว่าคนหมู่ใหญ่หรือมหาชนหรือมัลติจูดนะครับผู้คนจำนวนมากได้มาติดตามพระองค์และพื้นที่ เรื่องการประกาศหรือข่าวของการกระทำพันธกิจกิตติศัพท์ของพระองค์นั้นเลื่องลือไปไกลถึงประเทศซีเรียทางทิศเหนือและทางทิศตะวันออกที่น่าสนใจก็คือคนเหล่านี้เป็นคนต่างชาติเขาได้ยินกิตติศัพท์เรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูพวกเขารับฟังด้วยความยินดีรับเชื่อและได้รับการรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายได้รับการช่วยขับผีออกจากชีวิตของพวกเขา ขอบคุณพระเจ้านะครับพันธกิจเหล่านี้เป็นพันธกิจที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำในช่วงเวลานั้นซึ่งผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ที่บันทึกอยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ถ้าคุณต้องการฟังท่านยอห์นเทศนาคุณจะต้องไปยังถิ่นทุรกันดาร แต่ในทางกลับกันองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเข้าไปหาประชาชนในเมือง โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพระองค์เป็นกษัตริย์องค์นั้น พระองค์ทรงดำเนินไปทั่วทุกคนทุกแห่งในแคว้นกาลิลีที่มีประชาชนหนาแน่น พระองค์ไปยังสถานที่ทำงานของพวกเขาพระองค์ทรงเรียกสาวกและทรงไปยังธรรมศาลาเพื่อที่จะสั่งสอนและรักษาคนป่วย แม้พระองค์จะประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐและสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ได้เป็นเพียงนักเทศน์หรือเป็นอาจารย์ธรรมดาเท่านั้น พระองค์ได้ทรงพิสูจน์ว่าแผ่นดินสวรรค์ได้มาถึงแล้วผ่านการรักษาโรครักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายด้วยการอัศจรรย์ด้วยหมายสำคัญ และนอกจากนี้นะครับได้มีการบันทึกรายชื่อโรคร้ายต่างๆเอาไว้ในพระธรรมตอนนี้ด้วยซึ่งก็บอกให้เรารู้เป็นนัยยะว่าไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระเยซู และในขณะที่สถานที่ต่างๆในที่นี้ก็มีการระบุชื่อเอาไว้ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นทรงห่วงใยมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหนนะครับฝูงชนที่รายล้อมพระองค์นั้นส่วนหนึ่งมาจากใจกลางดินแดนของชาวยิว นั่นก็คือจากกรุงเยรูซาเล็มแคว้นยูเดีย และหลังจากนั้นก็มีจากเมืองของพวกนอกรีตพวกต่างชาติในแคว้นทศบุรีและซีเรีย ซึ่งก็เป็นไปตามที่ยอห์นได้กล่าวเอาไว้ล่วงหน้าว่าพระเยซูคริสต์จะกระทำกิจการต่างๆยิ่งใหญ่กว่าที่ตัวยอห์นเองจะกระทำนะครับซึ่งในตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงใช้สิทธิอำนาจในการประกาศเทศนาในการเข้าถึงผู้คนด้วยการปรนนิบัติด้วยการรับใช้ด้วยการช่วยเหลือและด้วยการเอาใจใส่พวกเขา เมื่อคนเหล่านั้นเขาเห็นคำสอนฤทธิ์อำนาจการเอาใจใส่พระเมตตาของพระเจ้าแล้วจึงไม่แปลกที่จะมีคนจำนวนมากมาติดตามพระเยซูฟังคำสั่งสอนของพระองค์และรับการช่วยเหลือจากพระองค์นะครับ ดังนั้นจึงหวังว่าเราทั้งหลายจะตอบสนองการทรงเรียกการที่เราเป็นสาวกของพระองค์นั้นด้วยการประกาศสั่งสอนเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำคือพระองค์ได้พูดถึงสิทธิอำนาจและการที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะมาช่วยคนให้กลับใจจากความผิดความบาปและถ้าเราได้พบใครที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการการดูแลเอาใจใส่เราก็จะหาโอกาสที่สำแดงความรักของพระเจ้าช่วยเหลือเขาให้พ้นจากการที่พวกเขาถูกกดขี่ถูกข่มเหงด้วยโรคร้ายด้วยความยากลำบากต่างๆนั้นคุณผู้ฟังครับนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะทำได้เพราะพระเยซูคริสต์ได้ใช้เราไปที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ที่จับคนแทนการจับปลานั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
จงคะนึงเฝ้าคิดถึงความรักดั้งเดิมว่าใครผู้ใดริเริ่ม ต่อเติมให้ชีวิตใหม่ ให้ความหวังความรักและกำลังใจ ด้วยพระคุณยิ่งใหญ่ช่วยไทยกับพ้นราคี ดวงวิญญาณต้องถูกพลานเพราะมารชักจูงเจ้าลืมความรักเรื่องรุ่งมัวแต่มุ่งในทางสังคม ด้วยพระทัยเมตตาสูงส่ง เจ้าอย่าลืมพระองค์ มัวหลงในกลบ่วงมา เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลง ความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซูพระองค์ทรงเฝ้ารออยู่เอ็นดูด้วยความเมตตา มัวหลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา หมู่หัวลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม